สวัสดีครับ ผมนุชัยพล ทีมงานฝ่ายขายจากเวิร์นวอลโว่หัวหมาก วันนี้นะครับ เรามีแคมเปญเด็ดๆ จาก Pride Month เดือนมิถุนายนมานำเสนอ วันนี้ผมอยู่กับ
ค่ะออนนะคะออนนันนภัทรนะคะเวิร์น วอลโว่หัวหมาก โปรเด็ดโปรแรงในเดือน Pride Month มีอะไรกันบ้าง เดี๋ยวไปรับชมกันได้เลยค่ะ
สำหรับแคมเปญเด็ด เอ็กซ์ ซี หกสิบ เดือนนี้นะครับ ให้มูลค่าสูงสุดถึง สองแสน บาท เมื่อท่านนำรถคันเก่าของท่านมาประเมินราคากับเวิร์นของเรา พร้อมด้วยแคมเปญอื่นๆอีกมากมาย ไม่ว่าจะเป็นดอกเบี้ย ศูนย์เปอร์เซ็นต์ สูงสุดถึง ห้า ปี หรือแพ็กเกจบำรุงรักษาสูงสุด สิบ ปี ทั้งหมดทั้งมวลนะครับ มูลค่า benefit กว่า เจ็ดแสน บาท ที่จะให้ท่านในเดือนนี้สำหรับ เอ็กซ์ ซี หกสิบ มีไฮไลท์เด็ดๆอะไรกันบ้าง ไปดูกันครับ
Hey Google.
เริ่มด้วยไฮไลท์แรกนะครับ เอ็กซ์ ซี หกสิบ เป็นรถยนต์ Plug-in Hybrid ที่มีการขับเคลื่อนระหว่างมอเตอร์ไฟฟ้าและเครื่องยนต์แยกอิสระ รวมพละกำลังสูงสุดถึง สี่ร้อยหกสิบ แรงม้า สามารถวิ่งด้วยพละกำลังของมอเตอร์อย่างเดียว หรือในโหมด pure ได้สูงสุดถึง แปดสิบแปดจุดเจ็ด กิโลเมตร เข้ามาที่ภายในนะครับ จะพบการตกแต่งที่มินิมอลมากๆ ระบบช่วยเหลือและอำนวยความสะดวกในการขับขี่ครบครัน จอกลางขนาด เก้า นิ้ว ระบบปฏิบัติการ Android Automotive ให้ท่านไม่พลาดทุกการติดต่อ เพราะมีการเชื่อมต่ออินเทอร์เน็ตในตัว และมีแผนที่ Google Built-in โดยที่ท่านไม่ต้องไปเชื่อมต่อโทรศัพท์ ชุดเครื่องเสียง Bowers Wilkins กำลังขับสูงสุดถึง หนึ่งพันหนึ่งร้อย วัตต์ ลำโพง สิบห้า ตัวรวมซับวูเฟอร์ เรียกว่าเป็น Top of Class เลยนะครับ และอีกหนึ่งไฮไลท์เด็ดสำหรับแคมเปญ Trade In นั่นก็คือรุ่น เอ็กซ์ ซี สี่สิบ เราไปต่อกันที่ เอ็กซ์ ซี สี่สิบ กับคุณออนนันทพัฒน์เลยครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ และทุกท่านที่เห็นอยู่นี้นะคะ คือเจ้า เอ็กซ์ ซี สี่สิบ Plug-in Hybrid นะคะ ในราคา สองล้านสี่แสนเก้าหมื่น มาพร้อมกับออปชั่นสุดล้ำมากมาย พร้อมกับโปรเด็ด ดังต่อไปนี้เลยค่ะ ในส่วนของ เอ็กซ์ ซี สี่สิบ Plug-in Hybrid นะคะ มาเป็นเครื่องยนต์ หนึ่งพันห้าร้อย ซีซี Plug-in Hybrid วิ่งด้วยไฟฟ้าล้วนได้ถึง สี่สิบ กิโลเมตรนะคะ กล้องรอบคัน สามร้อยหกสิบ องศา ไฟหน้า แอล อี ดี นะคะ ล้อแม็กขนาด สิบเก้า นิ้ว รวมถึงออปชั่นความปลอดภัยมากมายไม่ต่างจากรุ่นพี่คันใหญ่ๆเลยนะคะ อยากให้ท่านได้ลองมาสัมผัสประสบการณ์การขับขี่กับรถ เอ็กซ์ ซี สี่สิบ Plug-in Hybrid คันนี้และทุกท่านจะประทับใจมากๆค่ะ และที่ทุกท่านเห็นอยู่นี้นะคะ คือรุ่นเล็กของเรา แต่ออปชันที่ทุกท่านจะได้นะคะ ไม่แพ้กับรุ่นใหญ่เลย ในนั้นมีอะไรบ้าง ในกรอบนี้ค่ะคือเรดาร์เรื่องความปลอดภัย มีระบบช่วยการขับขี่ว่าจะเป็น Pilot Assist Adaptive Cruise Control หรือ Distance Alert ในการตั้งระยะห่างระหว่างรถเราและรถคันหน้า รถสามารถหยุดอัตโนมัติเมื่อจะชนคนเดินถนนจักรยานหรือมอเตอร์ไซค์ในระยะกระชั้นชิด ถือว่าตัวนี้นะคะเป็นออปชัน standard ที่จัดให้เลยค่ะ มากไปกว่านั้นนะคะ Wireless Charger เครื่องเสียง Harman Kardon ให้สุนทรียภาพในการขับขี่แบบพรีเมียมมากๆ เบาะดีไซน์โดยทีมแพทย์กระดูกสันหลังจากสวีเดน ให้ความรู้สึกสบายตลอดการเดินทางของคุณเลยค่ะ ค่ะ และทุกท่านคงได้เห็นโปรเด็ดโปรแรงไปแล้วนะคะ หวังว่านะคะคงไม่พลาดโปรนี้แน่นอน ต้องการทราบรายละเอียดเพิ่มเติมพร้อมกับการบริการแบบพรีเมียมจาก เวิร์นส์ นะคะ ติดต่อได้ไงคะนุ
เบอร์โทรศัพท์นะครับ ศูนย์ สอง สาม หนึ่ง เก้า เก้า แปด ศูนย์ ศูนย์ หรือ ไลน์ at w o r l d Volvo T H
แล้วพบกันนะคะ ขอบคุณค่ะ